สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เด็กๆก็มาเจอกับคุณครูนะคะ ในกิจกรรมกลางแจ้งค่ะ หลบหลีกสิ่งกีดขวางนั่นเองค่ะ คุณครูฝ้ายนะคะ คุณครูปันค่ะ และคุณครูเก๋ค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะทำกิจกรรมกันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ วัสดุอุปกรณ์ มีกรวย วิธีการเล่นให้เด็กๆวางกรวยห่างประมาณ เจ็ดสิบ เซนติเมตร และวิ่งซิกแซกสลับไปมา อย่าให้ชนกรวยนะคะ แล้วก็วิ่งกลับไปตรงที่จุดเริ่มต้นค่ะ เรามาเริ่มเล่นกันเลยนะคะ เด็กๆสามารถเพิ่มความเร็วได้นะคะ เพื่อให้ร่างกายเราได้มีเหงื่อนะคะ เอาล่ะ แบบนี้ค่ะ อีกรอบนะคะ เด็กๆสามารถชวนคุณพ่อคุณแม่มาวิ่งเป็นเพื่อนก็ได้นะคะ อ่า วิ่งกันหลายๆคนนะคะ สนุกค่ะ แบบนี้นะคะ เอาล่ะ เด็กๆอยู่ที่บ้านก็ลองทำดูกันนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ ช่วยในเรื่องการทรงตัวได้ด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆคะเมื่อสักครู่นะคะเด็กๆได้ชมกิจกรรมการวิ่งหลบหลีกสิ่งกีดขวางกันไปแล้วใช่ไหมคะค่ะเด็กๆรู้ไหมกิจกรรมนี้นะคะมีประโยชน์คือ เด็กๆได้ใช้กล้ามเนื้อใหญ่ในการเคลื่อนไหว ได้อย่างคล่องแคล่วข้อที่สองเด็กๆมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะข้อที่สามเกิดความสนุกสนานค่ะและข้อที่สี่ เด็กๆยังได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการระมัดระวังความปลอดภัยของตนเองด้วยนะคะ ค่ะเด็กๆฝึกบ่อยๆนะคะเด็กๆจะได้มีร่างกายที่แข็งแรงและสมบูรณ์สุขภาพดีค่ะสำหรับผู้ปกครองถ้าหากจะจัดกิจกรรมให้กับเด็กๆนะคะสามารถเลือกใช้วัสดุอุปกรณ์ในท้องถิ่นตามที่มีได้ตามสะดวกค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูทุกท่านนะคะก็ต้องขอลาเด็กๆไปก่อนนะคะค่อยเจอกันใหม่โอกาสหน้านะคะสวัสดีค่ะ